สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับสามบกเสาร์นี้นะครับคุณสมชายมีเสนคุณบากบั่นบุญเลิศและก็พี่วีรศักดิ์พงษ์อักษร
ทำไมต้องมีพี่คนเดียว ฮะ
<laughs> ส่วน
วันนี้มากับอะไร
มาอะไรครับ
มากับอะไร
นี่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 วันนี้วันที่สอง
อ่า ครับ
ดนตรีในสวนนะ
ครับดนตรีในสวน
สวนเบญจ
เบญจ
ยกิติ
กิตินะฮะที่ตรงอะไรศูนย์สิริกิติ์
อ่า ของเม็ดปาร์คนะเม็ดปาร์คตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม
เมดปา เนี่ยจะจบแล้วยังไปทัน
<laughs> ยังไม่ทันเลย ยังไม่ทันนะ
ครับ
เออสองทุ่มไปทัน ต้องต้องจบรายการเราสองทุ่มพอดีอะ
อ่า
<laughs> แต่ก็จัดบ่อยนะฮะตั้งเม็ดปาร์คจัดมาอย่างต่อเนื่องทุกปีปีนี้ตรงกับวันที่สองธันวาแน่นอนครับเสาร์นี้การมงการเมืองเศรษฐกิจก็ยังดุเดือดมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจนะพี่ยังนะ
ครับ ครับ ครับ
คือเชิงนโยบายตอนนี้ผมว่าทางการเมืองเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ก็
หรือว่าเรื่องนิรโทษกรรมอ่ะมันก็ระดับหนึ่งนะแต่เรื่องเศรษฐกิจผมว่าต้องโฟกัสแล้วนะ
ก็ เรื่องเศรษฐกิจเป็นเราเคยบอกแล้วเศรษฐกิจเนี่ยเป็นตัวชี้ขาดอนาคต
ชี้ขาดเลยนะ
คุณเศรษฐาและรัฐบาลเพื่อไทย
และผลงานเพื่อไทยด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนชั่นสุดสัปดาห์สามบกจะมาดูที่ว่าทางเลือกทางลอดต่างๆแนวนโยบายตอนนี้เดินมาถูกทางไหมและแนวทางไหนจะปรับปรุงยังไงใช่ไหมพี่โอ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
เออ
เรื่องเศรษฐกิจนะครับคือโจทย์ที่ท้าทายที่สุดและเป็นโจทย์ที่ บอกว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยในฐานะ
ครับ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะฝ่าด่านหินนี้สำเร็จหรือไม่
ครับ
ถ้าฝ่าไม่ได้ บอกได้เลยว่าอนาคตลำบากฝ่าได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะง่ายนะคุณเศรษฐา
อ่า ครับแต่ต้องฝ่าด่านนี้ไปก่อนเพราะฉะนั้นการด่านที่ลงพื้นที่เยอะๆไปหาคนเยอะๆ
ใช่
ครับ
และไม่โฟกัสเนี่ย
เออ
แบบนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหา
ใช่วันก่อนที่ผมกับพี่โอไปสัมภาษณ์นายกเนี่ยก็เริ่มรู้เลยนะ
ครับ
ว่าที่ผ่านมา สองสาม เดือนแรกเนี่ยเหมือนปูเชิงกว้าง
อ่า
และหลังจากนี้จะโฟกัสเหมือนที่ช้างแนะนำแล้วว่าอะไรที่เป็นภาระสำคัญนายกอยู่นิ่งๆแล้วก็โฟกัสเรื่องนั้น
ครับ ถูก อ่าคือคนเป็นผู้นำเนี่ยจะบอกทำฉับฉายนะ
เออ ครับ อืม
ทำฉับฉายคือทำนู่นทำนี่ทำหมดเลย
ครับ
ไม่
แต่ไม่โฟกัสว่าอะไรคือปัญหาประเทศที่ต้องแก้เร่งด่วนไม่ได้
อ่า
เออ
นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในระยะที่ผ่านมา คะแนนความตั้งใจความมุ่งมั่น
ครับ
ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเอาไปเลยครับ แต่ประเด็นสำคัญ ไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อเจิมครับ มันอยู่ที่การติดตามงานนั้นว่าสั่งการไปแล้ว
ครับ
ออกนโยบายไปแล้วกำชับไปแล้วเนี่ย ไปถึงแค่ไหนผลสัมฤทธิ์คืออะไร
เออใช่แน่นอนนี่ดูแต่นโยบายรัฐบาล
อ่าอันเนี้ย
ครับ
ที่แบบคนคาดหวังนะ
อ่า
ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยต้องรอเพราะถึงตอนนี้ยังไม่เสนอคลังกระทรวงคลังยังไม่เสนอไปที่สำนักงานกฤษฎีกาต้องรอ
ดิจิทัลวอลเล็ต กฤษฎีกา แล้วมันมันช้าทำไม
นี่มันต้องติดอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน
อ่ะเดี๋ยวมาดูในรายละเอียด
ครับ
อ่า
เรื่องที่ดินทำกินเนี่ย
ที่ดินทำกิน
ผู้กองธรรมนัสไปถึงไหนตอนนี้
ครับ ก็ตอนนี้จะออกโฉนดสบกนะ
โฉนดใช่ไหม เออ
ครับ
ไม่ใช่โฉนดธรรมดาเพราะว่าโฉนดธรรมดาทำไม่ได้
อ่า
ทำไม่ได้เหรอ
ใช่
ผมเคยบอกแล้วนะ
ต้องแปลงสภาพเป็นโฉนดสปก
ค่าแรงขั้นต่ำในในหกร้อยบาทเห็นบอกว่าสิบสอง
ธันวา
ธันวา
อ่า
จะเสนอต่อครม.แต่ ตอนนี้เกิดความขัดแย้ง
อ่า
ต้องเรียกเรียกขัดแย้งได้เลยเหรอ
ระหว่าง ต้องเรียกขัดแย้งระหว่างนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีแรงงานคิดเหมือนกันไหม
แรงงาน คิดไม่เหมือนกัน
อ่า
ผม
เพราะถ้าฟังถ้าฟังรัฐมนตรีแรงงานแล้วก็บอกหลังจากที่ให้ห้าหน่วยงาน
คิดไม่เหมือนกันแปลว่าอะไร อ่ะ ครับ
ออกไป survey ต่างๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันยังไม่ถึงสี่
อ่า
ผม
ยังไม่นั่นอาจจะขึ้นนิดหน่อยอะไรเนี่ย
ผมว่ามันไม่ได้ขัดแย้งหรอกเพียงแต่ว่ายังยังไม่ตรงรอยกันระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
อ่า
เออไม่รู้อะต้อง
อ่า
ไม่รู้อะ
เป็นเรื่องในพรรคด้วย
คือ
อ่า
ในรัฐบาลด้วย
มันเป็นนโยบายนายกประกาศสี่ร้อยรัฐมนตรีแรงงานบอกว่าสี่ร้อยทุกจังหวัดไม่ได้
เออ ไม่ได้
อ่า
จะบอกว่าคิดไม่ตรงเหรอ อันเนี้ยของเรียกขัดแย้งพี่โอ
อ่า
เงินเดือนปริญญาตรี
เงินเดือนปริญญาตรีสองหมื่นห้าตอนนี้
สองหมื่นห้าพันซึ่งตอนนี้ออกไปแล้ว step แรกก็คือว่า
กำลังทำ
สองปีเนี่ยได้ หมื่นแปดพัน ก่อน
ครับ
นะแต่ว่า
อืม
สองหมื่นห้าพัน พยายามทำให้ได้ภายในสี่ปีรัฐบาลนี้
อืม
เกณฑ์ทหารโดยสมัครใจ
ไอ้นี้ยังต้องรอบิ๊กทิน
ยัง อ่ะ
รอบิ๊กทิน
อ่ะบิ๊กทินไปนั่งปืนใหญ่เหรอ
ผมว่าไม่ได้รอบิ๊กทินหรอก
อ่ะ
รออะไรรอเลขา
เอ่อรอพลเอกณัฐพล
พี่โอคิดว่ามันเกิดไหมคิดว่าเรื่องนี้
เกิด
สี่ปีนี้เกิดแน่นอนเลย
คือเกณฑ์
เกิดแต่ไม่เกิดไม่เกิดแบบแบบเป็นการทั่วไป
ไม่ไม่ฟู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 
ไม่ฟูลไทม์
อาจจะเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะ
เพราะว่า โดยสมัครใจมีอยู่
ใช่ อืม
อ่า
นะแต่ปัญหาก็คือว่าต้องไปสร้างแรงจูงใจ
ครับอันนี้ท่านนายกบอกแล้วสร้างแรงจูงใจแ
ครับ
ครับ
ละปรับปรุง
อ่า
อ่า
ต่างๆอ่ะ
ซึ่งมันต้องมาเป็นแพ็กเกจ
โอ้ยนี่ทำต่อเนื่องกันนะ
เพิ่มราคาพืชผลทางการเกษตร
ครับ
อ๋ออันนี้สบายแก้ปัญหาชายแดนใต้
มัน ไปคุยกับนี่ไอ้ผู้นำมาเลเซียแล้วที่สะเดาวันก่อน
อ่า
ใช่ไหม
นายกลุยเดือนพฤศจิกายนยาวไปถึงเดือนธันวาคมนั่น
การจะกัญชาทางการแพทย์และสุขภาพ
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นใช่ไหม
อืม
แค่ประกาศ
แต่วันก่อนที่หมอโจน่านไปงานเวลเฮลของเรานะ
ครับ อ่า
อ่า
ดีมันมี motto message อยู่อย่างหนึ่งน่าสนใจนะ จะทำให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นกระทรวงเศรษฐกิจ
ถูกต้อง
ไอ้นี่ดีนะ
อ่า
ดี
ดี
ต้องไปดูว่าขยายต่อยังไง
ครับ
ครับ
แก้รัฐธรรมนูญอ่ะตอนนี้พี่โอ
แก้รัฐธรรมนูญตอนนี้ตั้งคณะกรรมการ
ยังไม่ชัด คณะกรรมการตั้งไปตั้งแต่ตอนโน้นนะฮะ
คณะทำงาน
ครับ
ใช่
ตอนเข้ามาใหม่ๆจนถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไรชัดเจน
ยังไม่ละเอียดนะ
มีคณะมี
มีอะไร
มีอะไร
มีความชัดเจนคือมีคณะกรรมการคณะทำงานเพื่อทำการศึกษาว่า
เออ
จะแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วทำประชามติกันยังไง
คือความ ความชัดเจนมีแค่คณะกรรมการไม่ได้
ก็มีความชัดเจนแล้วล่ะ
แต่ไม่ได้ความชัดเจนคือมันเรื่องไม่ยากคุณจะแก้รัฐธรรมนูญและธงคุณมีแล้วว่าตั้งสสรใช่ไหม
อ่า อ่า
ก็ประชามติบอกว่าเห็นด้วยไหมในการตั้งสสร
เห็นว่าตอนนี้เราจะประมาจะประชาเพราะประชามติเนี่ยเท่าไหร่สามพันล้านนะ
ตอนนี้มันยังมันยัง มันยังเถียงกันอยู่ทำประชามติครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามไหม
ที่ผมบอกว่าไม่ชัดเจนเนี่ยเพราะการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยคือกลไกในการยื้ออำนาจรัฐ
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่า
แน่นอน
ซึ่งตอนนี้หน้าที่หลักอยู่ที่รองภูมิธรรม
เอา
ถูกต้อง
เวชยชัยต้องไปดูนะ
ครับ
นี่พี่ช้าง
ครับ
คุณก็เกินไป
ไม่เกิน
ในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าเกมแก้ไขรัฐธรรมนูญคือการยื้อ
อ่า
ของรัฐบาล
ครับ
มันยื้ออายุนะแก้รัฐธรรมนูญเสร็จเมื่อไหร่คุณต้องยุบสภานะเอ้าแล้วผมจะแก้ทำไมผมต้องแก้ตอนท้ายสิ
ถูกต้อง ถูกต้อง ก็นี่ไงผมถึงบอกว่าไม่มีความชัดเจน
คือเดิมๆตอนหาเสียงของเพื่อไทยพยายามทำให้ได้ภายในเท่าไหร่สองปี
อ่า
อืม
สองปีใช่ไหม
โอ้ถ้าทำสองปีก็ยุบสภาเลย <laughs> ทำเสร็จต้องยุบสภาเลย
เพราะฉะนั้นแก้รัฐธรรมนูญก็รอก่อนอ่ะมาดูเรื่องแรกที่พูดถึงกันเยอะมีการแถ
อ่ะ
ครับ
ลงข่าวไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนและวันที่ สิบสอง เนี่ย ธันวาคมจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมคือเรื่องของการแก้หนี้
แกนี่แต่แถลงข่าวเนี่ยนะ
โอ้ ครับ
อย่างที่ผมบอกในที่มาจัดแทนพี่โอนะ
เออ
บอกแล้วว่านายกพาดหัวแรง
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
แต่รายละเอียดไม่มี
นี่นอกระบบคือการค้าทาสยุคใหม่
พาดหัวแรงไหม
ก็ก็แรงอยู่นะ
ไม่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 มันไม่ค้าทาสยุคใหม่ท่านนายกมันค้ามานานแล้ว
<laughs>
<laughs> หนี้ สินของครัวเรือนและหนี้สินนอกระบบที่กำลัง
ครับ
kick off วันที่เท่าไหร่นะพี่วี
สิบสอง
สิบสองนี้
เขาบอกว่า kick off
สิบสองธันวา
จะ kick off ที่ไหน
ตอนแรกอ่ะ ยี่สิบแปด
อ่ายี่สิบ
และ
อ่า
แปด
จะประกาศรายละเอียดวันที่สิบสอง
อ่า
มันทำเหมือนโปรโมชั่นซื้อบ้านเลย คือ
<laughs>
ท่านนายกตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ ซี อี โอ แสนสิรินะ
ครับ
ที่มาบอกว่าเอ้าจะสร้างคอนโดที่ไหนบ้านที่ไหนแล้วไปดูรายละเอียดโปรโมชั่นต่อไป
อืม ครับ
เออ
มันต้องคิดเบ็ดเสร็จตั้งแต่ยี่สิบแปด
อ่า
อาจจะอาจจะติด
ว่าแก้หนี้เป็นยังไง
อาจจะติดบางเงื่อนไขนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องง่ายแค่นี้แต่แต่
และ
อืม
ผมเคยคอมเมนต์แล้วว่าเฮ้ยแค่นี้หน่วยงานยังไม่บูรณาการเลยขนาดเลขหมายโทรศัพท์ยังคนละใช้คนละเบอร์
เรียกเลขเลข
เดี๋ยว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 กำลังแก้ไขให้เป็นเบอร์เดียวกัน
อ๋อนี่อยู่อะไร
อ่า
นี่อยู่ไหนเนี่ยมาดูตัวเลขนี่ก่อนที่พูดถึงกันเยอะว่านี่เราเริ่มมีปัญหามากนะ
ครับ อืม
ตัวเลขเนี่ยล่าสุดเพิ่งสภาพัฒน์เพิ่งแถลง quarter สองเนี่ยสิบหกล้านล้านนะนี่นะ
อืม
นี่ครัวเรือนสิบหกล้านล้านนะจากไปจากสิบสี่เนี่ยสิบห้าและไปสิบหกล้านล้านนะ
ไปเลย มันมันมากแค่ไหน
เออมากไหม
อ่ะ
มากขนาดว่าขนาด จี ดี พี ของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้สิบเจ็ดล้านล้าน ถึงเกือบสิบแปดล้านล้าน
ครับ
เป็นหนี้ครัวเรือนซะ สิบหกจุดศูนย์เจ็ด ล้านล้าน
นี่เฉพาะ
คิดเป็น จี ดีต่อ จี ดี พี เก้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อ
นี่เฉพาะหนี้ครัวเรือนนะ
จีดี พี นี่ครัวเรือนนะ
ยังไม่นับหนี้อื่นๆ
อาจจะนี่อยู่ในระบบสถาบันการเงินนี่อะไรพวกนี้นะ
ใช่ อันนี้
เออ
แปลความง่ายๆ
ครับ
ทำมาหาได้เท่าไหร่ไม่พอบริโภคไม่พอจ่ายต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาอีก
เออ
อ่ะ
นี่คือสิ่งที่พี่ช้างบอกว่าพาดหัวแรงนี่นอกระบบ ทาสยุคใหม่
อ่ะ
โอ้โหนี่ไงเป็นไง
<laughs> ก็บอกแล้วพาดหัวแรง
ไม่รู้ว่าผม
หัวแรง
ไม่รู้ว่าได้ใจอ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่เริ่มเลยใช่ไหม
ไม่เริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนวันวันวันหนึ่งให้เริ่มเริ่มลงแจ้งลงทะเบียนได้เลย
แจ้งลงทะเบียนแล้ว
ก็แจ้งลงทะเบียนแล้วนะ
วันวันวันที่หนึ่ง
ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะแจ้งลงทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทย
อ่าวันที่หนึ่ง อ่าเลขถ้าไปได้ทุกที่นะครับผ่านแอปนะไปที่อำเภอไปที่เขตหรือว่าโทรไปที่
อ่ะ หนึ่งห้าหกเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดโทรไปลงทะเบียนเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ไกลเกลี่ย
โทรไปลงทะเบียนปรับโครงสร้างหนี้
แต่ถ้าเกิดเจ้าหนี้มาคุกคามคุณ
หนึ่งห้าห้าห้าเก้า ผมเลยบอกว่าเอ้า นายกยังไม่บูรณาการนะเพราะ
เรื่องเล็กน้อย
เรื่องโอ้ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่
เดี๋ยวจับไม่ไม่เดี๋ยวจับได้จับได้ อะไร
ลุงวี
อย่ามาสะกิด
ลุงวี ไอ้ที่กู้ผมไปอ่ะ
เออ
มาเคลียร์กับผมก่อนนะ
ตอนช่วงนี้
ใช่ลุงวีมาเคลียร์ผมก่อน
เจอก่อนใช่ไหมย้ายถึง
แล้วเวลาแจ้งนะ
ย้ายถึงหน่วยงานรัฐ
ลุงวี
อ่า
ลุงวีอย่ามาแจ้งชื่อผม
คือ
โอ้
ถ้าแจ้งชื่อผมนะ ผมเอาลุงวีแน่นอน
อ๋อแสดงว่าลงตั้งแต่วันที่หนึ่งนี้จนถึงวันที่สองจะแถลงรายละเอียดเนี่ยช่วงโปรโมชั่นเนี่ย
ครับ โปรโมชั่น
ให้เจ้าหนี้จัดการกันก่อน
ให้เจน
เพราะ
ใช่เนี่ย
เออนะจัดการเองก่อนนะเพราะเดี๋ยวถ้าไม่จัดการนะหน่วยงานรัฐก็ไป
เออ
คือ
ตำรวจเนี่ย
คือ
นี่ถ้าถ้าผมเดือดร้อนนะคุณเดือดร้อนนะลุงวี
นายก พี่พี่โอพี่วี
อ่า
นายกต้องรัฐมนตรีต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ไอ้คนปล่อยหนี้เนี่ยมันคือหัวคะแนนพรรคการเมือง
ใช่ไหม
ฮะ
อ่าคนปล่อยหนี้เป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่ไหม
เออ
มี
อ่าและคนมีอิทธิพลในพื้นที่เนี่ยนอกจากเป็นเจ้าหนี้แล้วเป็นหัวคะแนนไหม
เป็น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 
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
เป็น
สิ่งที่
เป็นเป็นเป็น
องคาพยพที่นายกรัฐมนตรีคิดเนี่ยนะมันจะสั่งการได้หมดไหมล่ะ
และบางคนเนี่ยที่เป็นที่เป็นและบางคนที่เป็นเจ้าหนี้นอกระบบขนาดใหญ่เนี่ยเป็นรัฐมนตรีนะ
ไม่หมด อ่า
เออ
ไม่รู้รัฐบาลไหน
มีหลายทุกรัฐบาลแหละครับ
มีทุกรัฐบาลแหละครับ
เนี่ยขั้นตอนการแก้หนี้นอกระบบหนี้นอกระบบตอนนี้โดยเฉลี่ยเนี่ยทุกคนเนี่ยประมาณ
ครับ อืม
ห้าหมื่นสี่พัน บาทต่อคนแล้วตอนนี้หนี้นอกระบบนะโดยเฉลี่ยนะ
ต่อคน เฉลี่ยเฉลี่ย
ห้าหมื่นกว่าบาทต่อคนนะ
นะ
อะไรนะ
ห้าหมื่นกว่าบาทต่อคน
โอ้นี่เงินเดือนยังไม่ถึงสองหมื่นเลย
เออ
ปาไปห้าหมื่นแล้วเหรอโอ้ต้อง
ใช่ห้าหมื่นบาทต่อคนและวิธีแก้หนี้นะ
อ่ะลุงวีลุงวีขอขอกู้เงินมาก่อนไปเอาไปจ่ายหนี้เขาก่อน
เออนี่น่าสนใจที่พี่โอพูดถึงนะช่วงนี้ต้องไปไกล่เกลี่ยเองก่อนนะ
ทำไมเก่ง
ขั้นตอนการแก้หนี้นอกระบบนะไกล่เกลี่ยปรับโครงสร้างที่บอกว่าให้โทรหนึ่งห้าหกเจ็ดเนี่ยหรือว่าไป
ครับ
อืม
ลงทะเบียนผ่านอะไรแล้วแต่เนี่ยไกล่เกลี่ยปรับโครงสร้างนะครับเสร็จแล้วพยายามทำหนี้นอกระบบตัวนี้อัตรามันเท่าไหร่
เอ่อสามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีครับ
มันก็
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณร้อยละสูงสุดร้อยละยี่สิบต่อเดือนต่อเดือนนะ
ต่อเดือนนะต่อเดือนนะ ต่อเดือน
สูงสุดนะแล้วก็ที่กลางๆร้อยละสิบ
โอ้
แปลว่า
สิบต่อเดือนนะ
สิบต่อเดือนปีหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ใช่
ถ้ายี่สิบต่อเดือนปีหนึ่งสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นต่อเดือนปีละสองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปรับโครงสร้างให้เหลือต่อปี
ใช่
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะไม่ใช่ต่อเดือนนะ
ก็แปลว่าต่อเดือนเหลือร้อยละหนึ่งกว่าๆ
ร้อยหนึ่งกว่าใช่ไหมอ่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ครับ ครับ อืม
อ่า
ทำได้ไหมอ่าไปว่ากันเสร็จแล้วพอปรับโครงสร้างนี้แล้วเนี่ยมันต้องมีปล่อยกู้ต่อเพื่อทำธุรกิจไง
ครับ อืม
ให้แบงก์รัฐซึ่งตอนนี้ออมสินประกาศแล้วไงขานรับนโยบายแล้ว
ว่า
คือ
ก็ปล่อยกู้ห้าหมื่นนะ
เอ๊ะท่านนายกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ
ท่านไม่ทราบเลยครับ ว่าแบงก์ออมสินแบงก์ธกส
ว่า
ตกส
เขาทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้วแต่เอามาเติมโครงการ
ของเขา ยกระดับไปไอ้ชัดเจน
เออ
ก็ทำอยู่แล้ว
ก็คือแบงก์รัฐปล่อยกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
อ่า
ระยะเวลาห้าปีดอกเบี้ยก็ตามของแบงก์แบงก์รัฐเลย
ใช่ก็คือไม่เกิน
นะครับ อ่ะอันนี้ก้อนแรกก้อนที่สองอาชีพอิสระต่างๆโครงการสินเชื่ออาชีพอิสระ
นี่แหละ ครับ ครับ อืม
ให้ถึง หนึ่งแสน แปดปี
แบบปัจจุบันไปกู้ออมสินก็ได้
ได้ไหม
ได้
เออ
ลุง
ฮะ
ดอกเอ๋ยดอกเบี้ยเอ๋ย
เขาเขาเขาเนี่ยอาชีพอิสระเนี่ยเขาไม่ดู
ลองลอง
asset ด้วยซ้ำเขาดู income
อ๋อดูรายได้ดูโปรเจกต์ดูโครงการ
เช่นแบบว่าคนที่ขายของออนไลน์จะกู้เนี่ยเขาดูไอ้เงินเดินบัญชีอ่ะ
ปัญหามันไม่อยู่ที่ออนไลน์ปัญหาอยู่ที่ผมเปิดแผงขายของหน้าร้านเนี่ยกระแสเงินสดผมเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านต่อวัน
เออ
จ่ายดอกเบี้ยคุณไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
ร้อยละสิบห้าผมได้กำไรมาวันละห้าร้อยบาท
ครับ
แล้วที่เหลือลดลงมาเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมจะไปกู้ออมสินต่อ
อืม ก็กู้
ไอ้ของเดิมผมก็มีที่ต้องการเงินแสน
อย่างน้อยอย่างน้อย
มันมันก็เหลือสองหมื่น
อย่างน้อยทำมาหาได้เนี่ยรายได้แทนที่จะจ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่า
ก็เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่มันมีเงินเหลือ
มันมีเงินเหลือทำธุรกิจต่อ
อ่า
อ๋อ
อ่า
ไม่นั้นได้มาก็จ่ายหนี้หมด
ขอบคุณครับ
เออไม่เข้าใจคุณรัฐบาล และทางกระทรวงการคลังและปลัดกระทรวงการคลังคุณ
แต่ อ่า ครับ
ลวรณแสงสนิทเขามีแนวทางนี่เจ้า
ครับ แกนี่นอกระบบ
นอกระบบนี่แหละ
บอกว่ากระทรวงการคลังจะพยายามเปิดช่องทางให้ลูกหนี้นอกระบบปิดช่องทางเปิด
อ่า ปิด เอ่อเปิดช่องทาง ให้ลูกหนี้นอกระบบเข้ามาอยู่ในระบบให้มากที่สุด
มากขึ้น
แบงก์รัฐ
ใช้แบงก์รัฐเป็นกลไกเปิดรับลูกหนี้ ผ่อนปลนเงื่อนไขให้ลูกหนี้กลุ่มนี้
สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้มากที่สุดนี่
ครับ
สาธุ
<laughs> นอกจากนั้นนอกจากเรื่องแก้หนี้แล้วที่ผ่านมาก็มีเรื่องของเงินเดือนข้าราชการเขาก็ทำเซอร์เวย์แล้วบอกว่าเอกชนเนี่ยบริษัทเอกชนเนี่ยเวลาแลกเข้าเนี่ยบรรจุใหม่เนี่ย
ครับ ครับ อืม
อ่า
หมื่นแปดกว่าแล้วนะ
ปัญหาเนี่ย
ครับ
ท่านนายกมันไม่ใช่เรื่องเงิน
เออ
อย่างเดียวนะการที่เด็กรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่จะเข้ารับราชการไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว
เอา อืม
ผมไม่ใช่บอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่
คือทำงานแล้วมีความหวังกับอนาคตตัวเอง
ถูกต้องมีความสุข
มีความสุข
กับการทำงานต
อยู่กับเจ้านาย
้องไปปรับ
ระบบต่างๆ
เรื่องระบบราชการที่มันเป็นไฮรักี
ครับ
นะ
ระบบมันกดทับไว้เออ
อ่ามันทำให้คนรุ่นใหม่ที่จบจากเมืองนอกเมืองนาคนที่ความรู้สูงๆเนี่ยเขาบอกว่าไปเอกชนดีกว่า
อืม นี่ผมสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งอ่าเริ่มคิกออฟเมื่อไหร่เงินเดือนข้าราชการหมื่นแปด
ก็พฤษภาพฤษภา
พฤษภาปีหน้า
ครับ
ทำทำสองปี
อ่ะ
ปีที่สองจริงๆหมื่นแปดเต็ม
มันขึ้นอยู่กับงบประมาณ
หมื่นหกก่อนใช้งบประมาณ
อ๋อ
หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านแต่ทำสองปีเพราะปีที่สองถึงจะหมื่นแปด
คือผมเนี่ยบอกว่า
เริ่มพฤษภาปีหน้าไง
ขึ้นเงิน ขึ้นเงินเดือนข้าราชการมันจะกดทับอยู่สองรูปแบบครับ หนึ่งขึ้นเงินเดือนข้าราชการใหม่หมื่นหมื่นหกเป็นหมื่นแปดนะ
ภายในสองปีอ่า
ข้าราชการเก่าเข้ามาแล้วสตาร์ทอยู่ตอนนี้หมื่นสาม
ข้าราชการไหน
บวกเงินเดือนโน่นนี่บวกเบี้ยเลี้ยงโน่นนี่
ข้าราชการไหนหมื่นสาม
เป็นหมื่นห้า
ปริญญาตรีนะ
อ่าเข้าไปหมื่นห้า
ป ริญญาตรีหมื่นห้าสิ
อ่าหมื่นห้า หมื่นห้าเขาเข้ามาหมื่นแปด
อ่า
ผมทำไงอ่ะลูกลูกน้องผมอ่ะมันขี่
มันขี่กันใช่ไหมมันขี่กัน
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องปรับไอ้ที่เข้าทำงานแล้วด้วยนะท่าน
ครับ
ไอ้ตรงนั้นแหละคือคือฐานคะแนนท่านไม่ใช่คนรุ่นใหม่
ปรับฐานหมด คือ คือต้องปรับฐานทั้งหมดอ่ะ
อืม
แต่แต่น่าสนใจตอนนี้ช้างว่าสิ่งที่คนรุ่นใหม่เนี่ยไม่อยากทำงานราชการ
ครับ
มันดูแล้วไม่ใช่อนาคต
อืม
ทั้งเรื่องวิธีทำงานวัฒนธรรมต่างๆรูปแบบเทคโนอะไรวิธีคิดต่างๆทำให้เด็กรุ่นใหม่เลือกที่จะเป็นเจ้านายตัวเองไง
ต้อง อืม ใช่
เป็นฟรีแลนซ์เป็นเขาเรียก
หรือ
gig worker มากกว่า
ตอนนี้เนี่ย บริษัทเด็กรุ่นใหม่เข้าไปสู่บริษัทที่ปรึกษาบ้าง
เออ
อืม
อะไรเงี้ยเข้าไปทำงานและก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองตอนนี้ทำงานออนไลน์ได้
ครับ
เทรดเทรดต่างๆได้
อ่า อ่า
ใช่ไหมเออ
อ่า
มันมีคนแหละที่อยากทำงานราชการแต่ปัญหาก็คือว่าคุณจะเฟ้นคนที่เก่งเข้ามาทำงานราชการให้บริหารจัดการและบริการประชาชนที่ดีได้อย่างไร
อืม
เป้าหมายก็คือก็ต้องการที่จะยกระดับและรักษาข้าราชการที่ดีที่เก่งไว้
ตรงนี้แหละ
ป้องกันสมองไหลนะก็ว่าไปแต่วันก่อนท่านรองรองนายกปานปรีบอกแล้ว
อ่า ครับ
จะทำพร้อมๆกับการปรับลดขนาดของราชการเพราะ
อ่าก็คือฟีดคน
เพราะทั้ง
ไม่เพิ่ม
เงินเดือนกับเรื่องของค่าบริการของข้าราชการนะ
ครับ อืม
ประมาณเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณแต่ละปีแล้วนะ
งบประมาณ
ประมาณ
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
อืม
งบประมาณมีอยู่สามล้านสามสามจุดสาม
เยอะมาก กินไปเท่าไหร่
ล้านล้าน
ครับ
ปาไปหมวดเงินเดือนเนี่ยปาไป หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านซะแล้ว
โอ้เนี่ยเยอะต้องปรับลดขนาดด้วยนะครับเรื่องของปรับฐานเงินเดือนแล้วนี่คือเรื่องของการขึ้นเงินเดือนราชการต้องรอเรื่องค่าแรงขั้นต่ำต่อไปนะว่าเป็นยังไง
อ่า
ครับ
ส่วนที่ต้องรอตอนนี้คือตอนนี้ยังไม่ส่งกฤษฎีกาเลยเนี่ย
ครับ
พรบเงินกู้เนี่ย
อ่า
ว่าที่เรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่หกแสนล้าน นะห้าแสนแล้วก็อีกหนึ่งแสนเป็น
อืม
ไอการลงทุนโครงการต่างๆ
เป็นเป็นขีดความสามารถ
ขีดความสามารถเนี่ย
ในการแข่งขันรองรับไว้
โอ้นี่เพราะแต่ละตอนนี้ยังอยู่ขั้นตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนนี้เลย
ยังไม่ถึง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีด่านหินเยอะมาก
อ่า
เอามัน
ด่านนี้ยังไม่ถึงเลย
ลุงวีมันติดอยู่ที่ไหนเล่า
มัน
ยังไม่ถึงอยู่ที่กระทรวงคลัง
ผมเข้าใจว่าในตัวคณะกรรมการเงินดิจิตอลคิดเห็นไม่ตรงกัน
เพราะต้องมันต้อง
ถ้าคิดเห็นตรงกันไปแล้วยัง
ไปแล้ว
อ่า
ได้กล่าวไปแล้ว
เอ้าทำไมคิดเห็นไม่ตรงกันน่ะ
ก็ต้องถามคุณเศรษฐาประธานอะถามผมไม่ได้
ประธาน เพราะมันมีคณะกรรมการไงคณะกรรมการที่ต้องไงต้องลงความเห็นชอบให้ตรงกันหมดต้องตรงไหมต้องตรงไหม
ก็ต้อง ควรจะต้องตรงนะ
ลุงวีลุงช้าง
ลุงลุงโอ
ลุงลุง
ลุงวีไม่รู้เหรอเวลาที่ไอ้กระทรวงการคลังเขาจะยกร่างไอ้กฎหมายพรบอะไรเนี่ย
รู้ เออ
กฎหมายนี้มีไม่กี่มาตรา
แต่ทำไมยัง
ไม่ใช่ยังไม่ถึงขั้นลงร่างกฎหมาย
ไม่ถึงมาตรา
ถามกฤษฎีกาก่อน
ถามกฤษฎีกา
อุ้ยถามมาถามง่ายทำไมไม่ถามเรา
ไม่จะถามเนี่ยคณะกรรมการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยต้องผ่านเห็นความเห็นชอบก่อน
ก็นี่ไง ครับ ถูกต้อง
ที่ไม่ส่งตอนนี้ไอ้นี่คือด่านแรกนะถ้าลองดูว่าเป็นคณะกรรมการกฤษฎีกายังไงเขาบอกตอนนี้มีในคณะสิบสองใช่ไหมมี
ต้อง
อ่า
อยู่น้องหนึ่งถึงสองคนบอกว่ามาไปเนี่ยจะไม่ผ่าน
น่าจะประธานคณะมั้ง
เอ้ามีมีไม่รู้ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่
พี่วีก่อน
ตั้งไว้แล้วบอกถ้ามาจะไม่ให้ผ่าน
พี่วี
ครับ
พี่วีก่อนถึงไอ้ไอ้คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่สิบสองอ่ะ
เออ
คุณตั้งคำถามมาต้องไปเข้าที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก่อน
จึงยังไม่ถึง
ตั้งคณะอนุกรรมการกลั่นกรองดูว่าไอ้ที่ถามมานะมันเป็นเช่นไร
นี่มันที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่า
เออ
คนที่เป็นคณะกรรมการดิจิทัลเนี่ยมีเลขากฤษฎีกาอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ก็ช่วยให้เลขากฤษฎีกาช่วยตั้งคำถามหน่อย
กรอง
อ่ะ
เอ้าก็เป็นคณะกรรมการไง
คุณทำแบบนี้ไม่ได้คุณให้ไอ้กฤษฎีกาตั้งคำถามมันไม่ตรงกับคำตอบที่คุณต้องการ
หรือว่า เอาแบบนี้ก่อนให้ตอบมาก่อนเลยตั้งคำถามให้
อ่า
เออ
ไอ้นี่คือด่านแรกนะต้องรอสำนักงานกฤษฎีกาตอนนี้กระทรวงการคลังไม่ส่งนะฮะ
ครับ อืม
อ่า
ผ่านรัฐมนตรีพอเสร็จแล้วต้องเข้ารัฐมนตรีนะ
คือถ้าผ่านผ่านกฤษฎีกาว่าทำได้คณะรัฐมนตรีโอเคแน่นอน
ตอนนี้ โอเคคือคณะรัฐมนตรีเพื่อไทยผมว่าโอเค แต่คณะรัฐบาลอื่นตอนนี้
พระ รัฐบาลอื่นเท่าที่เราซาวเสียงเนี่ยเขาบอกว่า
พรรคพรรครัฐมนตรี เงียบเลยเหรอ
ถ้าถูกกฎหมายเห็นด้วยแปลว่าถ้ากฤษฎีกาบอกว่าทำได้ตามกฎหมาย
ไม่มีแล้ว
คือตอนนี้
เขาก็ผ่าน
รัฐมนตรีที่มาจากพรรคร่วมอื่นเนี่ยยังนิ่งอยู่นะ
อืม
ไม่มีใครแบบพูดเต็มเสียงเลยว่าเห็นด้วยท่านนายกเห็นด้วยกับรัฐบาลเห็นด้วยกับเพื่อไทย
ครับ
ท่านนายกเศรษฐารู้เปล่าเนี่ย
รู้
เหรอ
ต้องทำความเข้าใจต้องทำความเข้าใจนี่เวลาอ่ะด่านที่สองด่านที่สาม รัฐโอ้ตอนนี้
รัฐสภาไอ้นี่เป็นร่างกฎหมายแล้ว
ถ้าถ้าผ่าน
รัฐบาลถ้า
ยากไหมพี่พี่
ถ้าผ่านครม.
พี่โอยากไหม
ก็ต้องส่งไปสภา
ยากไหมถึงสภา
เออถ้าผ่านครม.สภาล่างคือสสผ่านอยู่แล้ว
ผ่านอยู่แล้ว
ผ่านอยู่แล้ว
แต่มันจะติดเรื่องวุฒิสภา
มันจะไปติดที่วุฒิสภา
วุฒิอ่ะ จะต้องกลับต้องรอดูที่นี่
อ่า
คนยื่นศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนเหมือนกับพรบเงินกู้สองล้านล้านของรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ครับ หลังจากผ่าน
จำเป็น
เร่งด่วนต่อเนื่อง
เร่งด่วน จ่ายต่อเนื่องไหม
ก็ตีความตรงนั้นแหละตามกฎหมายพรบการเงิน
อ่าเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาตราห้าสิบสามเออ
แล้วพรบปกติทำได้ไหม
คำว่าปกติเหรอ
อ่าตั้งงบประมาณตามปกติได้ไหมเนี่ย
โอ้มันไม่พอก็เงินเดือนข้าราชการปาไปเกิดครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครึ่งห้าสิบแล้ว
นี่นายกไม่ต้องทำอะไรตั้งงบประมาณเพิ่มเติมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลย
งบกลางปีเหรอ
งบกลางปี
เออ
โอ้โหงบกลางปีนะ
งบกลางปีเคยมีในประวัติศาสตร์ทำมาแล้ว
ทำได
ทำมาแล้วในประวัติศาสตร์
้ อืม
หรือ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 เปลี่ยนออกพรกเลย
ไม่ได้พรกเนี่ยความจำเป็นเร่งด่วนถูกตีความ
ใช้
ใช่
ใช้ใช้อำนาจเลยเพราะนี่ช้ามาก
ใช่ เอานี่แหละ
เอาเห็นบอกว่าจำเป็นนี่ว่าเศรษฐกิจกำลังมีปัญหาเนี่ย
ที่จริงนะ หนึ่งไม่ต้องตั้งงบประมาณเพิ่มเติมหรอกงบประมาณใหม่ยังไม่ออกเลย
เออใช่ไหม
คุณก็ใส่ไปสิ
ไม่ใช่พี่ช้างพี่ช้างเข้าใจไหมที่งบประมาณปัจจุบันนี้มันไม่ออกเนี่ยมันไม่ออกเพราะเรื่องนี้แหละครับ
เรื่องนี้ไหม
เรื่องนี้แหละครับ
เออไอ้นี้ก็หนักนะ
มันถึงผูกเป็นหนึ่งเป็นสองเนี่ยไงมันต้องไปก่อนเรื่องหนึ่ง
อ่า
ได้ข่าวได้ข่าวว่านอกจากงบประมาณไม่ออกแล้วงบค้างท่อมีปัญหามากนะกระเทือนกระเทือนเยอะนะ
เรื่องอื่นถึงตาม โอ้ย คุณรู้ไหม
กระเทือนภาคธุรกิจก็เยอะนะ
ผู้รับเหมางานภาครัฐตอนนี้เจอไอ้ท่อตันน่ะ
เออเหรอ
นายกรัฐมนตรีรู้เปล่าเนี่ย
เออนายกรู้แล้ว
เจอท่อตันจนบริษัทเขาจะชักดาบกันแล้ว
<laughs>
และ และต้องบอกนะครับปัญหาหนี้ที่นายกรัฐมนตรี ออกมาพูดเฉพาะหนี้นอกระบบเนี่ย
ครับ
เป็นปัญหาหนึ่งนะ
อืม
อ่า
แต่ปัญหาใหญ่กว่า ที่กรุงเทพธุรกิจเขาจัด
จะเสวนา
เสวนาโต๊ะกลมเนี่ย
เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยได้คุยเรื่องภาพใหญ่เศรษฐกิจสรุปแล้วเนี่ยเศรษฐกิจเราเนี่ย
อ่า
แย่หรือไม่แย่เนี่ยและ
ปัญหาเศรษฐกิจแย่ไม่รู้ไม่รู้แต่หนี้ในระบบเนี่ย
เออ
เป็นปัญหาหนัก
ปัญหาหนักเหมือนกันนะ
หนัก
อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเบรกหน้ามาดูที่ว่าทิศทางเศรษฐกิจเป็นยังไงและที่พี่ช้างบอกอ่ะหนี้นอกจากหนี้นอกระบบแล้วที่นายกกำลังขับเคลื่อนเนี่ยหนี้ในระบบเนี่ยเป็นปัญหาต่อเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนครับ